สวัสดีครับ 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 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแบงค์100ยุคเก่ารุ่นพิเศษนะ แบงค์100ใบนี้มีชื่อว่าอะไรบ้างมาดูกันนะ แบงค์100ใบนี้คือที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนสุดาบรมราชกุมารีในโอกาสครบรอบพระชนมพรรษา5รอบ2เมษายน 2558 นี่คือแบงค์100รัชกาลที่9รุ่นสมเด็จพระเทพคุณผู้ชมฮะ ใบนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นนะผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันที ใบละ 71,000 บาทนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นนะครับผมยังรับซื้อเหรียญเก่า และแบงก์เก่าอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ดังนั้น คุณผู้ชมท่านไหนนะครับมีคนรู้จักอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะหรือมีคนรู้จักอยู่ในตัวจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงใหม่เนี่ยติดกับแม่ฮ่องสอนใช่ไหมแล้วก็เชียงรายติดกับเชียงใหม่นะใครที่มีคนรู้จักอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเชียงรายเชียงใหม่ว่าใครมีบ้างฮะลองส่งคลิปนี้ให้เขาดูครับว่าเขานั้นสนใจที่จะขายให้ผมหรือเปล่าฮะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะใครที่อยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนใบนี้นะตอนนี้ผมต้องการซื้อด่วนด่วนมากที่สุดเท่าที่จะด่วนได้นะ ด่วนมากที่สุดเท่าที่จะด่วนได้คุณผู้ชมฮะผมต้องการรับซื้อด่วนนะ ให้คุณผู้ชมระบุเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีแบงค์100สมเด็จพระเทพใบนี้ ทั้งหมดกี่ใบนะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยระบุบ้านเลขที่มาเลยครับว่าบ้านเลขที่สมมุตินะฮะบ้านเลขที่3หมู่ที่2ตำบลกอไก่อำเภอเขาข่ายนะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ คอมเมนต์มาเลยฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีพี่ชายมีน้องชายมีคนรู้จักเนี่ยอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะให้เขามาคอมเมนต์กันนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนนะคอมเมนต์ไหนหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ หรือหมู่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ใกล้กับผมมากที่สุดวันพรุ่งนี้เช้าผมเดินทางไปรับซื้อทันทีเลยครับ ใครอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันพรุ่งนี้ผมเดินทางไปรับซื้อทันทีนะครับ แต่คุณผู้ชมฟังผมให้ดีๆนะว่าถ้าเกิดว่ามีคนต้องการขายให้กับผม20คนนะ และระบุชื่อหมู่บ้านมา20หมู่บ้านเนี่ย ผมจะหยิบในแต่ละหมู่บ้านมาเปรียบเทียบดูครับและผมจะไปดูแผนที่ใน Google Map ครับ หมู่บ้านของใครนะครับที่ใน Google Map ระบุให้ผมทราบว่าอยู่ใกล้มากที่สุด วันพรุ่งนี้ผมเดินทางไปรับซื้อถึงบ้านที่คุณผู้ชมนั้นอาศัยอยู่เลยครับ หรือคุณผู้ชมท่านไหนสะดวกนะคุณผู้ชมท่านไหนสะดวกที่จะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นะ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะต้องคอมเมนต์คือมีแบงค์ใบนี้ไหม ถ้าคุณผู้ชมมีแบงค์ใบนี้ผมจะมาเข้ามาอ่านครับสิ่งที่2ระบุบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดสิ่งที่3ถ้าสะดวกก็ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยเบอร์โทรเนี่ยมันเป็นของส่วนตัวทิ้งไม่ได้นะคุณผู้ชมก็สามารถระบุบ้านเลขที่หมู่บ้านของคุณผู้ชมให้ผมทราบได้นะครับผมพร้อมที่จะออกเดินทางไปรับซื้อในวันพรุ่งนี้แต่ผมแจ้งให้คุณผู้ชมทราบตรงๆนะถ้ามีคนต้องการให้ผมไป40คนเนี่ย ผมจะไป อ่านคอมเมนต์และผมจะไปหาไปซื้อ1ใน40คนก่อน39คนเนี่ยผมจะไปทีหลังอันนี้บอกให้ทราบตรงๆเนาะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียใจอ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าเนาะว่าใบนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างใครจะขายกับผมเนี่ยต้องเข้ามาดูนะรายละเอียดจะต้องตรงทุกอย่างนะครับ จุดแรกพญาครุฑก่อน พญาครุฑเป็นสีม่วงปีกซ้ายปีกขวากับหางเนี่ยเป็นสีแดงครับ ตรงนี้เป็นรูปร.9นะสมเด็จพระบรมราชินีนาถกับสมเด็จพระเทพครับ ตัวเลข100 บาทนะ รูปสมเด็จพระเทพครับ มีแถบตรงนี้1 2 3 4รูปดอกไม้1รูป2รูปรูปที่3เนี่ยยังไม่แตกดอกเนาะ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับตัวเลข100 บาทครับ นี่คือด้านแรกของใบนี้ นี่คือด้านแรกของใบนี้ ไปดูด้านที่2กันเลยดีกว่านะครับ <coughs> ด้านที่2มีตัวเลข100 บาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำครับ ตัวหนังสือ100 บาทครับ ขีดคู่ละ1 2 3 4 5 6 7ครับ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับภายในตราเนี่ยมีตัวเลข100 บาทนะถ้าเกิดว่าเอียงถูกองศาเห็นไหมตัวเลข100 บาทเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตัวเลข100 บาทนะตัวเลข100 บาทในตรานะ ตัวเลข100 บาทนะ รูปดอกไม้คล้ายดอกจัน1รูป2รูป3รูปฮะในหลวงรัชกาลที่9ฮะ ตัว9กับตัว P คุณผู้ชมฮะจุดนี้สำคัญนะถ้าคุณผู้ชมจะเอา แบงค์ร.9สมเด็จพระเทพมาขายกับผมเนี่ยสำคัญมะ เลข9กับตัว P ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีไม่ได้นะ คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีแค่ตัว P ครับตัว9เลข9ไม่มี ถ้ามีแค่ตัว P ไม่มีเลข9ผมไม่รับซื้ออันนี้ผมแจ้งให้ทราบอยู่ตรงนะดังนั้นใบที่ผมรับซื้อคือจะต้องมีเลข9กับตัว P ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงร.9ฮะ รูป ตอนนี้เป็นพญาครุฑครับรัฐบาลไทยตัวเลข100 บาทนะ ตัวเลข100 บาทมีรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดเนาะ ดูตรงนี้นะพื้นที่สีขาวตรงนี้ส่งแดดล่ะ ส่งแดดขึ้นมาเป็นในหลวงร9กับตัวเลข100 บาทนะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่จะเอาแบงค์ใบนี้มาขายกับผมนะครับ ใครจะเอามาขายให้กับผมนะครับดูให้ดีๆดูให้ครบทุกจุดนะครับอ่ะมาดูจุดสุดท้ายครับ มีเลข9ตัวไทยกับตัวทอทงสำคัญมากคุณผู้ชมผมจะให้คุณผู้ชมดูนะผมให้คุณผู้ชมดูนะ เลข9กับตัวทอทงจะต้องมีนะคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ ผมมีแค่ตัวทอทงครับเลข9ไม่มีครับอันนี้ผมไม่รับซื้อนะมีแค่ตัวทอทงคนตัวเดียวไม่รับซื้อนะ จะต้องมีตัวเลข9กับมีตัวทอทงด้วยอ่ะผมระบุจุดสำคัญนะ จุดแรกที่คุณผู้ชมจะต้องเอาดูก่อนมาขายกับผมนะครับคือเลข9กับตัวธงจะต้องมีนะ เลข9ตัว P ก็จะต้องมี คุณผู้ชมครับใครมีแบงค์100ใบนี้รายละเอียดครบทุกจุดนะ ให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่ามีใต้คลิปครับสำคัญที่สุดนะคุณผู้ชมจะต้องเขียนคำว่าเลข9ทอทงนะครับแล้วก็ทับ เลข9 P นะครับ และมีทั้งหมดกี่ใบพิมพ์บอกมาเลยครับ ย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมยังรับซื้อเหรียญเก่าและแบงก์เก่าในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ดังนั้นใครอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือคุณผู้ชมมีเพื่อนอยู่ในตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูครับถ้าเขามีแบงค์100ใบนี้ตรงตามทุกจุดนะ บอกให้เพื่อนหรือคนรู้จักของคุณผู้ชมเนี่ยระบุบ้านเลขที่ระบุหมู่ตำบลอำเภอจังหวัด พรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะเดินทางไปรับซื้อทันทีครับแต่ผมย้ำนะถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณผู้ชม ระบุมาปุ๊บและมีคนอื่นระบุมาด้วยเนี่ยผมก็จะต้องมาเช็คดูใน Google Map นะครับว่าเพื่อนของคุณผู้ชมกับคนอื่นนั้นหมู่บ้านใครอยู่ใกล้ผมกว่านะฮะ ถ้าหมู่บ้านเพื่อนของคุณผู้ชมนั้นใกล้ผมกว่าผมก็ไปหมู่บ้านของเพื่อนของคุณผู้ชมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าหมู่บ้านของคนอื่นเนี่ยที่เขามาคอมเมนต์แล้วเขาอยู่ใกล้ผมกว่าวันพรุ่งนี้ผมก็จะไปหมู่บ้านที่ใกล้กว่าหมู่บ้านที่ไกลผมไปแน่ครับแต่ไม่ใช่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันหลังนะครับ อ่ะอย่าลืมนะฮะใครมีใบนี้แสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมทราบหน่อยครับ